สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราอยู่ที่ถนนสุวรรณสอนนะคะ ตรงนี้คือถนนใหญ่ที่มาจากนครนายกนะคะ ห่างจากนครนายกเจ็ดกิโลเท่านั้นนะคะ เส้นทางนี้ไปปราจีนบุรีนะคะ หรือไปเขาใหญ่นะคะ ส่วนที่ของเรานะคะจะเข้าทางรีสอร์ทช่อทิพย์นะคะ ตรงนี้นะคะสองกิโลครึ่งเท่านั้น เรามีที่ดินแบ่งปันในหนึ่งงานขึ้นไปตอนนี้นะคะ เหลือไม่กี่แปลงแล้ว เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นให้ผ่อนค่ะ ผ่อนฟรีดอกเบี้ยด้วย อยู่ก่อนผ่อนสบายอากาศดีทำเลดี จังหวัดนครนายกนะคะ แร่ธาตุดีเป็นธรรมชาติน้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์คุณหนูค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง นะคะ ยินดีส่งรายละเอียดให้หรือพาชมพื้นที่ขอให้นัดล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาชมวิวกัน เรามาฟังเสียงนกเสียงกากัน ที่นี่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ เรามีที่ดินแปลงเล็กหนึ่งงานขึ้นไปสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านทำเลดีทำเลสวยด้านหน้านะคะนะมีคลองน้ำไหลผ่านนะคะร่มเย็นเป็นสุขติดกับบ้านสวนเกษตรอินทรีย์และใกล้กับรีสอร์ทช่อทิพย์ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่เจ็ดสิบกิโลเท่านั้นตรงนี้นะคะ อยู่หลังบ้านพักคนชรา ราคาพิเศษวันนี้เหลือสองแปลงสุดท้ายค่ะนะคะ ติดต่อเจ้าของที่โดยตรงสอบถามได้ โปรโมชั่นวันนี้ผ่อนได้ฟรีดอกเบี้ยนะคะ สนใจขอรายละเอียดได้ หรือมาชมพื้นที่ได้ทุกวันทุกเวลา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุ้มจริงๆเลยที่นี่อากาศบริสุทธิ์ทำเลดีมากเลยนะคะ ในอำเภอปากพลีนะคะ เรามีที่ดินแบ่งปันให้แปลงเล็กนะคะหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะคะ มีคลองน้ำนะคะ ไหลผ่านหน้าที่เลย มีถนนนะคะ ตรงนี้จะรอเทคอนกรีตอยู่นะคะนะที่สำคัญที่ของเราทุกแปลงมีโฉนดแบ่งแยกเรียบร้อยเลยสองแปลงสุดท้ายค่ะนะคะ ใครสนใจจะออมที่ผ่อนที่กับเรา ตอนนี้ฟรีดอกเบี้ยนะคะนะสนใจขอรายละเอียดได้ทุกวันทุกเวลาค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะเจ็ดสิบกิโลจากรังสิตนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณสอนสองกิโลครึ่ง เห็นวิวเขาใหญ่เลยอากาศดีเป็นธรรมชาติสุดๆเลย ใครสนใจติดต่อสอบถามขอรายละเอียดด่วนค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง นะคะ ติดต่อคุณนุเจ้าของที่โดยตรงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามีที่ดินมาแบ่งปันให้นะคะหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปแปลงเล็กนะคะโปรโมชั่นพิเศษเลยในอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะตรงนี้นะคะเป็นที่ที่เรา ปรับพื้นที่นะคะถมให้เรียบร้อยเลยแบ่งแยกโฉนดเรียบร้อยเลยโปรโมชั่นเราให้ผ่อนกันได้นะคะวันนี้เหลืออยู่แค่สองแปลงนะคะใครกำลังมองหาที่ในอำเภอปากพลีวิวสวยงามอากาศบริสุทธิ์นะคะตรงนี้จะอยู่หลังบ้านพักคนชรานะคะจะเห็นวิวเขาใหญ่เลยนะคะน่าสนใจติดต่อขอรายละเอียดด่วนเลยนะคะสองแปลงสุดท้ายในราคาแปลงละ สี่แสนห้าหมื่น หนึ่งร้อยตารางวาหรือหนึ่งงานนะคะท่านใดสนใจติดต่อที่เบอร์เจ้าของที่คุณนุนะคะศูนย์ แปด หนึ่งค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สองค่ะยินดีให้บริการทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ข่าวดีนะคะวันนี้เรามีที่ดินแปลงเล็กหนึ่งงานขึ้นไปใกล้หมดแล้วค่ะสองแปลงสุดท้ายเท่านั้นตรงนี้อยู่ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะเข้ามาจากเส้นสุวรรณสอนเพียงแค่สองกิโลครึ่งเท่านั้นนะคะใกล้กับรีสอร์ทช่อทิพย์และบ้านพักคนชรานะคะใครกำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กปลูกบ้านทำสวนเกษตรเล็กๆนะคะอากาศดีวิวเป็นธรรมชาติเลยวันนี้เอาไปเลยค่ะนะคะพลาดไม่ได้แปลงละ สี่แสนห้าหมื่น หนึ่งงานให้ผ่อนฟรีดอกเบี้ยด้วยนะคะใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้จะอยู่ด้านหลังบ้านพักคนชรานะคะใกล้กับรีสอร์ทช่อทิพย์เลยนะคะมีบ้านตลอดเส้นทางไม่ต้องกลัวว่าจะเปี่ยวนะคะใกล้กับวัดเลาคาและหมู่บ้านมากมายโรงพยาบาลสนใจติดต่อสอบถามเจ้าของที่โดยตรงค่ะคุณนุ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะยินดีให้บริการทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเรามาชมวิวกันเรามาฟังเสียงนกเสียงกากันที่นี่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะเรามีที่ดินแปลงเล็กหนึ่งงานขึ้นไปสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านทำเลดีทำเลสวยด้านหน้านะคะนะมีคลองน้ำไหลผ่านนะคะร่มเย็นเป็นสุขติดกับบ้านสวนเกษตรอินทรีย์และใกล้กับรีสอร์ทช่อทิพย์ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่เจ็ดสิบกิโลเท่านั้นตรงนี้นะคะ อยู่หลังบ้านพักคนชราราคาพิเศษวันนี้เหลือสองแปลงสุดท้ายค่ะนะคะติดต่อเจ้าของที่โดยตรงสอบถามได้โปรโมชั่นวันนี้ผ่อน ได้ฟรีดอกเบี้ยนะคะสนใจขอรายละเอียดได้หรือมาชมพื้นที่ได้ทุกวันทุกเวลา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะยินดีให้บริการทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ วิวสวยอากาศดีที่ทำเลดีนะคะ มีคลองน้ำหน้าที่หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ เห็นวิวภูเขาเลย ตรงนี้อยู่ที่อำเภอปากพลีค่ะ จังหวัดนครนายกนะคะ เรามีที่ดินแบ่งปันให้นะคะหนึ่งงานขึ้นไปนะคะ เหลือไม่กี่แปลงแล้วนะคะ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอปากพลีนะคะ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ โปรโมชั่นวันนี้เราให้ผ่อนได้ด้วยฟรีดอกเบี้ย หรือใครจะซื้อสดเราแบ่งแยกโฉนดคุดแดงนะคะ สามารถโอนได้ทันที สนใจติดต่อเจ้าของที่โดยตรงเลยที่พูดอยู่นี้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุ้มจริงๆเลยที่นี่อากาศบริสุทธิ์ทำเลดีมากเลยนะคะ ในอำเภอปากพลีนะคะ เรามีที่ดินแบ่งปันให้แปลงเล็กนะคะหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะคะ มีคลองน้ำนะคะ ไหลผ่านหน้าที่เลย มีถนนนะคะ ตรงนี้จะรอเทคอนกรีตอยู่นะคะนะที่สำคัญที่ของเราทุกแปลงมีโฉนดแบ่งแยกเรียบร้อยเลยสองแปลงสุดท้ายค่ะนะคะ ใครสนใจจะออมที่ผ่อนที่กับเรา ตอนนี้ฟรีดอกเบี้ยนะคะนะสนใจขอรายละเอียดได้ทุกวันทุกเวลาค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะเจ็ดสิบกิโลจากรังสิตนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณสอนสองกิโลครึ่ง เห็นวิวเขาใหญ่เลยอากาศดีเป็นธรรมชาติสุดๆเลย ใครสนใจติดต่อสอบถามขอรายละเอียดด่วนค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง นะคะ ติดต่อคุณนุเจ้าของที่โดยตรงค่ะ สวัสดีค่ะ